สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นการติวประวัติศาสตร์สากลและเป็น อี พี หนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของสังคมในยุคหินใหม่ มาดูช้อยกันค่ะ ว่าข้อไหนนะคะที่ไม่ใช่ลักษณะสังคมของยุคหินใหม่ค่ะ ช้อยที่หนึ่งค่ะ การดำรงชีวิตอยู่ในสภาพวิถีชีวิตที่เป็นแบบชุมชนเมือง ใช่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ในยุคหินใหม่ ข้อสอง มนุษย์ตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง ไม่อพยพเคลื่อนย้าย ข้อสามค่ะ มนุษย์รู้จักการเกษตรกรรมคือการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ข้อสี่ การประดิษฐ์ลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผา ไม่นิยมวาดภาพตามผนังถ้ำ และข้อห้านะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นหินมีความแหลมคม เพิ่มประโยชน์ในการใช้สอยมากขึ้น ข้อที่ไม่ใช่ลักษณะของสังคมในยุคหินใหม่นะคะ ก็คือข้อหนึ่งค่ะ การดำรงชีวิตอยู่ในสภาพวิถีชีวิตแบบชุมชนเมือง เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายนะคะ จากช้อยข้อที่หนึ่งนะคะ จะเป็นลักษณะวิถีชีวิตของยุคโลหะนะคะ ซึ่งอยู่ในช่วง สี่พัน ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องของยุคหินใหม่นะคะ ส่วนข้อสองค่ะ ถึงข้อห้าเลยนะคะ เป็นลักษณะของยุคหินใหม่ค่ะ ก็คือมนุษย์เนี่ยรู้จักตั้งถิ่นฐานไม่อพยพเคลื่อนย้าย มีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็มีการทำเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งมีลวดลาย แล้วก็ไม่ได้นิยมวาดภาพตามผนังถ้ำละ เพราะว่าออกมาอยู่กันเป็นชุมชน มีบ้านเรือนเล็กๆแล้วนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ก็มีความแหลมคมมากขึ้น แล้วก็เน้นประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้นค่ะ สรุปแล้วข้อหนึ่งก็เป็นไปตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อสองกันค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปถึงข้อสองนะคะ มาดูภาพเกี่ยวกับยุคหินใหม่ก่อนนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ยุคนี้นะคะ มีอายุประมาณ แปดพัน ถึง สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ภาพที่เราเห็นตรงกลางก็คือภาพชุมชนเล็กๆนะคะ ซึ่งเอ่ออยู่กันนอกถ้ำและตอนนี้ ประมาณว่าหมู่บ้านในป่าในเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือภาพวิถีชีวิตนะคะ ในยุคหินใหม่ค่ะ ที่นึกถึงนะคะก็คือ Stonehenge ค่ะ อีกอันนึงที่อังกฤษนะคะ เป็นช่วงที่อยู่ในยุคหินใหม่เหมือนกัน เป็นอนุสาวรีย์ซึ่งยังหาคำตอบไม่ได้เนาะว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะคะ มาดูเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะ อันนี้เป็นภาพที่เอ่อเป็นอุปกรณ์ที่ค้นพบในตะวันออกกลางค่ะ คือลักษณะเป็นหินขัด มีความคม มีความเงามากขึ้นค่ะ นี่ก็คือภาพที่ครูอยากจะฉายให้ดูนะคะ ในช่วงยุคหินใหม่ค่ะ มาเริ่มข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อใดคือหลักฐานที่สะท้อนยุคประวัติศาสตร์ได้ดีที่สุด ข้อใดคือหลักฐานที่สะท้อนยุคประวัติศาสตร์ได้ดีที่สุด ช้อยที่หนึ่งค่ะ แท่นพิมพ์ สอง เข็มเย็บผ้า สาม ภาพแกะสลัก สี่ รถศึกเทียมม้า และ ห้า บ้านเรือนของประชาชน ถ้าพูดถึงยุคประวัติศาสตร์เราก็ต้องนึกถึงตัวอักษรเนาะ ชุมชนไหนที่มีตัวอักษรใช้นะคะ ก็คือเริ่มยุคประวัติศาสตร์ แต่ถ้าชุมชนใดที่ยังไม่มีตัวอักษรใช้ก็จะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือแท่นพิมพ์ ซึ่งมันสะท้อนถึงตัวอักษรน่ะชัดเจนที่สุดนะคะ มาดูเรื่องความเป็นมาของตัวอักษรกันบ้างนะคะ อักษรชุดแรกๆในประวัติศาสตร์ยุโรปนะคะ ก็คืออักษรลิ่มนะคะ ลักษณะเป็นจิ้มลงไปในดินเหนียว หรือว่าอักษรคูนิฟอร์มของชาวซูเมเรียนนะคะ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ยุโรป ส่วนยุคประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ก็เริ่มต้นขึ้นสมัยสุโขทัย คือยุคของพ่อขุนรามคำแหง ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือหินนะคะ ที่จารึกเราเรียกว่าหลักศิลาจารึก มาพูดถึงแท่นพิมพ์ค่ะ ถ้าพูดถึงแท่นพิมพ์แล้ว คนที่เป็นผู้คิดประดิษฐ์ เคยออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะ ก็คือโยฮันกูเตนเบิร์กนะคะ ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งการพิมพ์เลย และอีกภาพหนึ่งที่คุณครูยกมาให้ดูก็คือภาพของแท่นพิมพ์ตั้งแต่ยุคนู้นนะคะ ยุคโบราณแท่นพิมพ์ยุคแรก ซึ่งทำให้วิทยาการต่างๆแพร่หลายนะคะ การหาหนังสืออะไรก็ง่ายมากขึ้น ความรู้ก็หาได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ต่อกันที่ข้อสามกันเลยนะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องค่ะ อันที่หนึ่งค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคแรก เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสมัยแห่งพลังไอน้ำ ข้อสองค่ะ โยฮันเคปเลอร์ ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาวิชาพันธุศาสตร์ ข้อสาม ซามูเอล เดอชองแปลง เป็นผู้จัดตั้งอาณานิคมนิวฟรานซ์ ข้อสี่ รูปปั้นนูนสูงมาไซเยส เป็นประติมากรรมแนวจิตตนิยม และข้อห้าค่ะ ศิลปะแบบบารอก เน้นความพลุ่งพล่าน และบรรยากาศโอ่อ่าหรูหรา เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็ต้องดูกันเป็นข้อๆ แล้วก็ต้องมีความรู้แบบเยอะมากเลย ข้อสอบแบบนี้เหนื่อยนะสำหรับคนที่ทำนะคะ เอามาดูกันก่อนค่ะ ข้อไหนที่ไม่ถูกนะคะ ข้อที่ไม่ถูกนะคะ ก็คือโยฮันเคปเลอร์ ได้รับการยกย่องให้เป็นให้เป็นบิดาของวิชาพันธุศาสตร์ จริงๆแล้วถ้าใครเคยเรียนดาราศาสตร์นะคะ ก็จะได้ยินชื่อเคปเลอร์ แล้วก็ระบบดวงดาวของเคปเลอร์นะคะ เขาเป็นบิดาของวิชาดาราศาสตร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูจะขออธิบายช้อยต่างๆเป็นข้อๆนะคะ เรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นช่วงค่ะ ในช่วงที่หนึ่งเป็นช่วงของสิ่งทอ จะเน้นเรื่องอุตสาหกรรมการทอผ้านะคะ การปั่นด้ายนี่จะทำด้วยพลังไอน้ำ ช่วงที่สองนะคะจะเน้นเรื่องเครื่องจักรไอน้ำนะคะ ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันในชื่อของเจมส์วัตต์นะคะ คนที่คิดประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำมา และช่วงที่สามจะเป็นช่วงอุตสาหกรรมถ่านหินและเหล็กกล้า ช่วงปัจจุบันนี้ก็อาจจะจัดเป็นช่วงที่สี่ได้นะคะ ก็คือช่วงเทคโนโลยีค่ะ นี่คือความรู้ เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะที่ในช้อยให้มาแล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องของเรานะคะ คือโยฮันเนส เคปเลอร์ ซึ่งคนนี้นะคะเขาเป็น บิดาของดาราศาสตร์นะคะ ผู้ค้นพบกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ว่าดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยมีวงโคจรเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ยังไงบ้างนะคะ มาดูเรื่องของ New France ก็คืออาณานิคมของฝรั่งเศสในทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งคนนี้เราก็ อาจจะเคยได้ยินชื่อนะ ชองแปลงเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่หลังจากที่ค้นพบโลกใหม่ก็คือทวีปอเมริกาเหนือ เขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปปกครองนะคะ แล้วก็ ตั้งอาณานิคมที่ชื่อว่านิวฟรานซ์ขึ้นมาค่ะ ต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่อง รูปปั้นนูนสูงมาซายเยสนะคะ อันนี้ถ้าเรียกชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ถ้าพูดถึงประตูชัยของฝรั่งเศสที่กรุงปารีสเนี่ยเราจะคุ้นเคยนะคะ ในประตูชัยก็จะมีประติมากรรมรูปปั้นนูนสูงเนี่ยเราเรียกว่ารูปปั้นแบบมาไซเยส ซึ่งสร้างขึ้นตามคำสั่งของนโปเลียนนะคะ ตรงกับประมาณช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่งของไทยนี่แหละค่ะ เพราะว่านโปเลียนเนี่ยนะคะเขาต้องการประกาศความยิ่งใหญ่แล้วก็ความสำเร็จทางการทหารของเขานะคะ ภาพที่ครูยกมาให้ดูเป็นภาพที่โค้ดเข้าไปใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นเป็น รูปภาพมาไซเยสนะคะ ซึ่งเป็นจินตนาการมีทั้งที่เป็นเทพเป็นคนปนๆกันอยู่ค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นศิลปะแนวจิตตนิยมนะคะ ก็คือเน้นจินตนาการค่ะ ไม่ได้เน้นเรื่องความสมจริงหรือชีวิตจริงนะคะ ภาพกลางที่ยกมาให้ดูก็คือเป็นจัตุรัสแห่งดาว เดี๋ยวเดี๋ยวออกเสียงเป็นภาษาฝรั่งเศสหน่อยเนาะ Arc de Triomphe de l'Étoile นะคะ ซึ่งเป็นจุดรวมสวยงามมากเลยค่ะ เป็นแลนด์มาร์คของฝรั่งเศสนะคะ เอาละค่ะ จบเรื่องมาไซเยสนะคะ ไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ยาวไปที่ศิลปะแบบบารอกหรือบาโรกกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นศิลปะตะวันตกในต้นคริสตศตวรรษที่สิบเจ็ดที่เริ่มจากกรุงโรมประเทศอิตาลีนะคะ สืบต่อมาจากแบบยุคสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการค่ะ ศิลปะแบบบารอกหรือบาโรกเนี่ยนะคะ ที่โดดเด่นที่สุดก็คือพระราชวังแวร์ซายของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ เหมือนภาพด้านล่างที่ครูยกมาให้ดูนะ ภาพหนึ่งภาพสองเนี่ยนะคะ จะเน้นความโอ่อ่าหรูหรานะคะ ศิลปะแบบนี้ จะเน้นแบบเป็นนาฏกรรมด้วยเนาะ แล้วก็เน้นแบบ มนุษย์นิยมอะนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่พ้นมาจากยุคกลางเนาะเบื่อหน่ายกับศาสนา ก็เลยมีลักษณะศิลปะแบบนี้ค่ะ ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะคะ ติวสังคมสั้นๆ เราพบกันที่ช่อง HI-SO High Social Study วันนี้ประวัติศาสตร์สากลลาไปก่อน พบกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ